อ่ะโยก
อ้าวนี่จะหัดน้องให้หัดให้น้องทำอะไรหน่อยลูกหัดน้องทำอะไรหน่อย อ่ะให้น้องโยกหัวหนูก็โยกตามสิลูก หัดให้น้องเต้นนะลูก
โยก
อ่ะโยกโยกหนูก็โยกโยกหัวก่อนโยกโยกก่อนโยกก่อน
อ่ะโยกโยกโยก อ่ะโยกหัวหน่อย
<laughs> หัดให้น้องโยกหัวไหมลูก
น้องไม่โยกอ่ะ
น้องไม่โยกเหรอ
อ่ะโยกโยกหัวหน่อย
โยกโยกหัวโยกหัวเต้นเต้นนะลูกเต้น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 เออเอ้ยยาเก่งมากเนยเออเก่งมาก
อ่ะ
หัดให้น้องโยกหัว
อ่ะโยกอีกโยกโยก
โยกก่อนโยกก่อนโยกก่อนแล้วค่อยจะกินโอเค โอเคลูกเก่งมากเก่งมาก
อ่ะโยกหัว อ่ะโยกโยกโยก
โยกก่อน
อ่ะโยก
หนูหนูโยกหัวนะลูกหนูโยกหัวแล้วให้น้องโยกตามหนูโยกหนูหนูต้องโยกแรงๆแล้วน้องถึงจะโยกตาม
อ่ะโยกโยก แรงแบบไหนอ่ะ อ่ะโยกโยก
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ หนูต้องโยกแรงๆเลยไหมลูก โยกแบบหนูโยกแบบเหมือนที่พ่อโยกอะ ถึงจะแบบว่าให้น้องทำตามได้หนูต้องหัดโยกให้น้อง อย่าเพิ่งให้น้องเห็นให้อย่าเพิ่งให้น้องเห็นหนูหนูทำก่อน ให้น้องโยกก่อน
อ่ะโยก อ่ะโยกอ่ะโยกอ่ะโยกก่อน
จะขอกินอย่างเดียวนะ จะขอกินอย่างเดียว หนูอย่าเพิ่งให้น้องเห็นลูกเอาขยับไปข้างหลังก่อนใช่แล้วหนูก็โยกให้น้องโยกหัว
อ่ะโยก
เออโยกแรงๆไม่เอาไม่เอาโยกแรงๆไม่ใช่โยกแค่นั้นลูก
อ่ะโยก
หัดให้น้องโยกโยกเต้นเต้นนะลูกโยกเต้นเต้น
อ่ะโยก อ่ะโยกก่อนโยกก่อนโยก
เออ เอออ่ะอ่ะขอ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  เออ
อ่ะโยกหัวก่อนโยกหัว อ่ะโยกโยกโยก อ่ะโยกโยกโยก
เก่งมากเก่งมาก <laughs>
อ่ะโยกโยกโยกหน่อยโยกหน่อยโยกโยก
เออ
อ่ะโยกอีกนั่นโยก
เยอะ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 เต้นได้แค่นี้เหรอ <laughs> ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
อ่ะโยกโยก อ่ะโยก
อ่ะไหว้สิให้ย่อไหว้สิให้ย่อไหว้สิให้ย่อไหว้ทีนี้หัดให้ย่อไหว้ก่อน หัดให้ย่อไหว้
อ่ะโยก อ่ะโยก
ย่อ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 ก้มก้มลงอ่ะลูก
อ่ะก้มก้ม
ก้มก้ม
อ่ะก้ม เนี่ยให้ก้มไปโยก
<laughs> อ้าปากลอยอย่างเดียวเลย หนูลองใส่ปากน้องได้ไหมลูก หนูใส่ปากน้องเลย อ่า
ไม่ อ่ะ
เก่งมากนั่นละเอ้ย หนูป้อนน้องเองนะลูกป้อนน้องเอง ป้อนเข้าปากน้องเองนะ
อ่ะไม่
เออโอเคเก่งมากเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะเงยเงยไม่
เงยเดี๋ยวพี่ป้อนเองพี่ป้อนเองโอเคไหมอ๋อเดี๋ยวพี่สาวป้อนเอง เดี๋ยวพี่สาวป้อนเองได้ไหมลูก ให้พี่สาวป้อนเองไม่ต้องหยิบเองไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบโยก
อ่ะเงย อ่ะ
อ่ะขึ้นอ่ะโอเคอุ้ยเก่ง อร่อยเสียงกินอร่อยมากเลย
ไม่
เออเดี๋ยวพี่เขาป้อนเอง อันนั้นเนี่ยรอกินอย่างเดียว
เฮ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะเฮ้ย
เก่งมาก โอ้ยดู เดี๋ยวคุณยายก็บ่นเด้อนั่นน่ะ
พ่อปุ้นลงไปไกลแล้วแม่
โอ้ป้นป้นป้น ลงไปนู่นแล้ว อ่า
อ่ะใจเฉย
อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไรเอ้ยอันนี้รวยรวย
อ่ะใจเฉย
น้องรวยรวย มาเฝ้า อร่อยไหม อร่อยใหญ่เลย อ่าปากโอ้ย เสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำให้น้องกินนะลูก
อ่ะโยกโยก อ่ะโยกให้พี่ไหนได้ไหม
โยกให้พี่ดูหน่อยโยกให้พี่ดูหน่อยก่อนโยกให้พี่ดูหน่อย
อ่ะโยก
เออเก่งมากเก่งมาก
เอ้ยอ่า อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อยโยก
มัน บรรยากาศทุ่งนาจ้าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ด้วย
อ่ะโยก โยก
ตรงนี้คุณยายพากันดำนาให้
โยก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 
นี่จ้า
อ่ะ อ่ะจ้า
ขอกินอย่างเดียว <laughs> ขอกินอย่างเดียว
ยก
อ่าเอาน้ำให้น้องกินหน่อยลูกทีนี้เปิดน้ำใส่ยางให้น้องเลย ร้อนไหมดูด้วยด้วยลูกถ้ามันร้อนเออ อันนี้เอาก่อน ถ้ามันร้อนก็คือต้องเอาน้ำออกอืม เขี่ยมันนี่เลยก็ได้ลูก ร้อนนะ อ่าเย็นแล้วโอเคถ้าเย็นแล้วค่อยเอาให้น้องกิน กินไหม เดี๋ยวน้องหยิบกินเอง ใส่ปากน้องเลยเดี๋ยวน้องหยิบอ่า ยังไม่หิวมั้ง
เห็นไหม
ใส่ใส่ปากเองใส่ปากเลย อืม เดี๋ยวเขาหยิบใส่ปากเองลูก อ๋อยังไม่หิว แต่ว่ายังไม่หิวลูก หิวไหม อ่าหยิบกินเองเลยกินน้ำจากสายยางกินเองเลยจ้า เอ กินน้ำสายยางเอง <laughs> โอ้ยฟินฟินฟิน ฟินฟิน เดี๋ยวค่อยเกี่ยวเกี่ยวหญ้าแถวนี้ให้น้องด้วย อ่ะพอแล้วลูกน้องไม่กินปิดเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่น้องอยู่จ้าโน่นคุณยาย ป้าป้านะนะ กำลังถอนกล้าให้ ปักดำให้จ้า เขียวๆวันนี้วันนี้แดดไม่ร้อนวันนี้แดดบดๆนี่น้องอยู่ตรงนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาจ้า นี่ เขียวขจีเลยเขียวขจีเลย นู่นส่วนนู่นบ้านพี่หนุ่มเสก บ้านพี่หนุ่มเสกอยู่นู่นจ้าไกลๆนี่จ้าบ้านพี่หนุ่มเสก อยู่ไกลๆกัน อยู่ไม่ไกลกันจ้า ของลุงเหมาของลุงเหมา โอเค อ่ะจ้าแม่แม่หน่อยเร็วจ้าแม่แม่หน่อยจะไปแล้วจ้าแม่แม่หน่อยได้ไหมคะจ้าหน่อยสวยๆได้ไหม ไม่มีของกินมาล่อจะทำไหม <laughs> จะทำไหมจะทำไหมเพชรเออ จ้าสวยจ้าสวย
อาจารย์เสียงหน่อย อุ้ยน้องเคี้ยวอยู่
<laughs> น้องเขียวอยู่
อ่ะอ่ะ อ่ะเสียงหน่อยจ้า
โอเค
จ้า
จ้าสวยๆจะไปแล้ว
เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียงเสียง
เสียงไม่ออก <laughs> เสียงไม่ออก
ไม่เอาไม่จุก
<laughs> เสียงไม่ออก
อ่ะเสียงหน่อย
เจอกันใหม่จ้าจ้าสวยๆ
อ่ะเสียงเสียง อืม